สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันเนตรณดาจักษุสุวรรณนะคะในรายการคุยข่าวบรรณวิทย์นะคะแล้ววันนี้นะคะรายการคุยข่าวบรรณวิทย์ของเรานะคะก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของละครฉากใหญ่การเมืองไทย กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนพร ศรียากูลนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับทางอาจารย์นั้นถามว่าทำไมเราถึงได้ต้องตั้งชื่อว่า ละครฉากใหญ่การเมืองก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่ในการตั้งรัฐบาลซึ่งมีพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นแกนนำก่อนที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีเป็นแกนนำนั้นก็อย่างที่ทุกคนทราบว่า พรรคก้าวไกลนั้นได้ขึ้นเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ทีนี้มันก็ได้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นค่ะคุณผู้ชมทำให้ทางพรรคก้าวไกลนั้นไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ทำให้ไม้ต่อที่ว่านั้นส่งต่อไปยังพรรคเพื่อไทยทีนี้พอเป็นพรรคเพื่อไทยปั๊บแน่นอนเลยว่า คุณทักษิณที่หลายคนนั้นบอกว่าอันนี้แหละคือกุนซือในด้านทางการเมืองเขาประกาศมาโดยตลอดว่าเขาจะกลับมาที่ประเทศไทย หลายๆคนค่ะกูรูทางการเมืองหลายๆท่านบอกว่าคุณทักษิณนั้นไม่สามารถที่จะกลับมาที่ประเทศไทยได้แต่วันนี้ท่านก็ได้กลับมาและท่านก็ได้รับการพักโทษซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์ธนพรว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นท่านมองการเมืองเรื่องนี้อย่างไรสวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรคะ
ครับ สวัสดีครับคุณออยครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
คือออยต้องถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่าเมื่อตอนช่วงที่
ครับ
ไปเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาเอง
ครับ
คุณทักษิณเองหรือแม้ทั้งคุณเศรษฐาเองที่ไปเชียงใหม่หลายๆคนเลยค่ะบอกว่าอันนี้มันคือการเรียกเรตติ้งอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรคะแล้วก็การ
ครับ ครับ ครับ
เรียกเรตติ้งเนี่ยอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้ในบริบทของการเมืองหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ อันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่าไฮไลท์เรื่องการเรียกเรตติ้งเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของภารกิจของนายใหญ่เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าพวกเราก็ทราบดีว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในเมื่อเป็นเมืองหลวงเนี่ยนะครับ แล้วมาโดนตีแตกในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว สสมี10ท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
7ท่าน นะครับพรรคเพื่อไทยได้แค่2พลังประชารัฐแทรกมาได้1แต่เอาเป็นว่าเมืองหลวงของเพื่อไทย ดังนั้นนะครับถ้านายใหญ่กลับมา
ค่ะ
แล้วไม่เริ่มต้นในการยึดเมืองหลวงคืนมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงอันนี้สั้นๆง่ายๆเลยครับคุณออย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความจำเป็นของนายใหญ่ที่จะต้องไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ต่อมานะครับความจำเป็นของคุณพิธา นะครับคุณพิธาต้องไปเพราะว่าคุณพิธาเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งที่นายใหญ่ไปนะอันนั้นคือการเมืองรูปแบบเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับการเมืองรูปแบบเก่าคืออะไรครับ ไปตรวจงานก็เหมือนกับช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง นะครับเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงปลัดกระทรวงอธิบดีนะครับรวมถึงรัฐมนตรีบางท่านก็ไปแห่ต้อนรับ แล้วก็ไปตรวจงานแต่ละจุดก็ไปแค่ถ่ายรูปนะครับอาจจะน้อยกว่าถ่ายรูปด้วยซ้ำไปนะครับเพราะบางจุดที่นายใหญ่ไปเนี่ยใช้เวลาแค่5
ค่ะ
นาที
ค่ะ
นะครับพูดง่ายว่าไม่ได้เข้าใจปัญหาไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของงานหรอกแต่ไปเพื่อให้สื่อถ่ายรูป คุณพิธาก็เลยไปทำให้เห็นว่าการเมืองแบบใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
การเมืองแบบใหม่คือต้องลงไปสัมผัสกับปัญหาจริงๆของเจ้าหน้าที่หน้างาน
ค่ะ
เราจึงได้เห็นคุณพิธาลงไปดับไฟป่าด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติได้รับทราบปัญหาและก็นำมาคิดนโยบายในการแก้ไข นะครับส่วนของกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาไม่ต้องการเรตติ้งในการไปเชียงใหม่ครั้งนี้ เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยทราบดีว่าสภาพทางการเมืองในพรรคเพื่อไทยนะครับนายใหญ่คือเบอร์หนึ่งนะครับของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีตามหน้าที่นะครับก็ทำตามหน้าที่ให้
ค่ะ
เต็มที่ นะครับส่วนนายใหญ่ก็ทำหน้าที่นะครับทางการเมืองนะครับในฐานะเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยลักษณะเป็นการ แบ่งงานกันทำนะครับด้วยเหตุนี้นะฮะคุณเศรษฐาถึงให้สัมภาษณ์ว่าท่านไม่ได้มีความรู้สึกอะไรในเรื่องที่บอกว่ามีนายกหลายคน
ค่ะ
เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยเข้าใจสภาพของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ตอนเป็นที่ปรึกษาคุณยิ่งลักษณ์แล้ว
ค่ะ
นะครับคุณเศรษฐาไม่ใช่เพิ่งเข้ามาสัมผัสพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แต่สัมผัสมาเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนตอนคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกเพราะนั้นคุณเศรษฐาเข้าใจดีครับ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นในสมรภูมิทางการเมืองเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องของสองคนใหญ่สองคนหลักๆคนหนึ่งเป็นตัวแทนการเมืองรูปแบบเก่าก็คือนายใหญ่
ค่ะ
ส่วนอีกคนเป็นตัวแทนการเมืองรูปแบบใหม่ก็คือคุณพิธาครับผม
ค่ะแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นการเมืองรูปแบบใหม่ได้หรือไม่คะในบริบทของทางพรรคเพื่อไทย
ครับ ผมคิดว่าผลการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้เห็นนะครับว่าพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
กับการเมืองรูปแบบเก่าก็คือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ปฏิเสธการเมืองรูปแบบเก่า นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือว่าปัญหาของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับคุณออย
ค่ะ
มันมีความสลับซับซ้อนและมันมีความเชื่อมโยงกับอีกหลายปัญหามากกว่าโจทย์ปัญหาเมื่อ 20 กว่าปีก่อน
ค่ะ
นะครับเอาง่ายๆเนี่ยปัญหา PM 2.5 เนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากการแค่ชาวบ้านไป
ค่ะ
เผา นะครับแต่มันมีทั้งจากนอกประเทศทั้งเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเผา รวมถึงนะครับปัญหาอื่นๆเช่นการระบบขนส่งมวลชนสำหรับเมืองขนาดใหญ่ ปัญหาเรื่องการเข้าถึงนะครับบริการของรัฐของพี่น้องชายขอบ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน 20 ปีนี้เราจะได้เห็นว่าพี่น้องชาวจังหวัดเชียง
โอเค ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยกำลังติดต่อหา อาจารย์ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็ เมื่อสักครู่นี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะที่ทางอาจารย์นั้นได้พูดมาหลายๆคนค่ะในช่วงเวลาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่า เรื่องการที่คุณพิธานั้นลงไปในที่จังหวัดเชียงใหม่หรือแม้กระทั่งตัวของคุณทักษิณเองไปที่จังหวัดเชียงใหม่คุณเศรษฐาด้วยหลายๆคนบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการชิง เรตติ้งกันทางการเมืองแต่หลายคนเนี่ยคือเขาจะโฟกัสกันที่คุณเสกคุณ ทักษิณแล้วก็คุณพิธา ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็เลยให้ความเห็นบอกว่าการที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นเหมือนกับเป็นในช่วงของเมืองหลวงและก็อย่าลืมนะคะว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถือได้ว่าเป็นฐานทัพของคนเสื้อแดงและเป็นบ้านเกิดของคุณทักษิณด้วยหลายๆคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วเรื่องนี้นั้น หลายๆคนก็เลยมองว่าแล้วเรื่องนี้นั้นจะเป็นการดึงพื้นที่ของทางเสื้อแดงนั้นกลับมาหรือไม่ถึงแม้ว่าคุณทักษิณเองนั้นจะบอกว่าเรื่องการลงพื้นที่เนี่ยเพื่อที่จะเป็นบรรพบุรุษแต่หลายๆคนเนี่ยรวมถึงประชาชนคนไทยเราก็ได้เห็นแล้วว่าคุณทักษิณนั้นได้มีการแสดงในเรื่องของวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่อง ฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งการที่ตัวของนักข่าวเองนะคะได้มีการไปสอบถามคุณ ทักษิณนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารว่าคุณเศรษฐานั้นบริหารนั้นเป็นอย่างไรบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนนั้นก็จับตามองถึงเรื่องนี้รวมถึงได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจว่าการเมืองตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับทางด้านของวิกฤตทางต้มยำกุ้งนะมันมีความที่ยากกว่านะแต่ในขณะเดียวกันนะคะทางคุณพิธาเองเนี่ยก็ได้ ให้ความเห็นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของคุณทักษิณ เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปคุยกับอาจารย์ต่อกันเรื่องนี้กันเลยค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมครับครับผมคุณออยได้ยินชัดนะครับ
ค่ะได้ยินชัดค่ะเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ฮะไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตต่อเลยนะครับผม
ได้ค่ะอาจารย์
แค่อยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะครับปัญหาของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันซับซ้อนมากกว่าสมัยนายใหญ่เป็นนายกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเรื่องไฟป่าเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เหตุเรื่องของชาวบ้านเขาไปจุดไฟเผาอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับมันมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งเรื่องระบบขนส่งมวลชนเรื่องการเข้าถึงบริการสาธารณะของพี่น้องชายขอบ
ค่ะ
นะครับเราจะได้เห็นว่ากระแสหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นเนี่ยคือการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
นะฮะแต่คราวนี้พอเรามาดูนโยบายรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องนี้แต่ประการใด
ค่ะ
นะครับก็ยังไปก๊อปปี้ไอเดียของนายใหญ่คือเรื่องผู้ว่า CEO ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่นายใหญ่พูดมา 20 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับเราจึงได้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยถึงได้ปฏิเสธความ ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วเราก็จึงได้เห็นว่าทำไมเนี่ยการไปจังหวัดเชียงใหม่ของนายใหญ่เนี่ยนะครับก็จึงไม่สามารถเรียกกระแสนะครับของพรรคเพื่อไทยกลับมาได้ครับผม
ค่ะ ก็แส
ครับ
ดงว่าการที่นายใหญ่กลับมาวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีผลเลยใช่ไหมคะสำหรับทางพรรคเพื่อไทย
ครับ ผมต้องเรียนว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนายใหญ่ท่านคือเจ้าของพรรค
ค่ะ
นะครับคือท่านว่ายังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ต้องว่าอย่างนั้นแต่ผมหมายความว่าสำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
การมาสร้างกระแสของนายใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ผลเท่าที่คาดหวังไว้
อืม
นะครับแน่นอนว่านายใหญ่เป็นข่าวแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยแต่ประการใด
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจาก นโยบายของนายใหญ่เมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ย มันไม่เท่าทันกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในยุคสมัยนี้ซะแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจนายใหญ่นะครับว่านายใหญ่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น
ค่ะ
เพราะถ้านายใหญ่เลือกไปจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความหมายเพราะจังหวัดเชียงใหม่คือเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าปล่อยให้เมืองหลวงพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีสีส้มมาเพ่นพ่านอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับ นายใหญ่ก็ไม่คงไม่ต้องไปบุกที่อื่นแล้วฮะเพราะขนาดเมืองหลวงบ้านตัวเองยังรักษาไว้ไม่ได้เครดิตมันก็ไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าการลงพื้นที่ของทางคุณทักษิณในครั้งนี้
ครับ
พอสามารถที่จะเรียกเรตติ้งได้หรือเปล่าคะในมุมมองของอาจารย์
ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ได้ข่าวแต่ว่าไม่ได้เรตติ้งเป็นอย่างที่ผมเรียนไงฮะว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยชาวเชียงใหม่เนี่ยเขาไปไกลกว่าความผูกพันในอดีตเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะตอนที่หาเสียงเลือกตั้งปีที่แล้วเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ใช้ความผูกพันในอดีต
ค่ะ
ในอดีตแล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องมีการอ้างอิงถึงนายใหญ่ในการหาเสียงสุดท้ายเป็นยังไงครับก็แพ้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าความต้องการหรือปัญหาของพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันไปไกลกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วมากมายครับผม
ค่ะอันนี้นี่เราก็มองในอนาคตได้ภายในอีก 4 ปีว่า
ครับผม
ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่ชนะการเลือกตั้งด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ามีผลในเรื่องของ
ครับ ครับ
การตบัดสัตว์อะไรแบบนี้ด้วย
ผมคิดว่า เพื่อไทยเขาวางรูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับเขาขอเป็นที่หนึ่งในบรรดาผู้แพ้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเขาทราบดีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะ มาที่หนึ่ง ในการเลือกตั้งแต่ ถ้าไม่ถึง 251 เสียงยังไงก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเขาก็ขอเป็นที่หนึ่งในผู้แพ้แล้วก็รวมเสียงให้ได้มากกว่า 250 นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยถ้าจะสู้ก็ต้องสู้ในรูปแบบนี้ นะครับส่วนรูปแบบที่ว่าจะหวังว่าจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ยากนะครับเพราะเอาง่ายๆนะฮะคุณออย
อืม
ถ้าตราบใดคุณเศรษฐายังแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทไม่ได้เนี่ยนะครับเรื่องอื่นยังไม่ต้องพูดฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือทำนโยบายอื่นอีก10เรื่องเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับแจกเงิน 10,000 บาทให้สำเร็จ
อาจารย์มองเกี่ยวกับในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลว่าเป็นอย่างไรบ้างคะจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมอะ
ครับ คือวันนี้เนี่ยคุณเศรษฐานะครับผมเคยเรียนแล้วว่าต่อให้จะต้องเสี่ยงคุก เสี่ยงตารางก็จำเป็นที่ต้องแจกให้ได้
ค่ะ
เพราะนโยบายนี้คือนโยบายที่คุณเศรษฐาพูดเอง ไม่มีใครพูด
ค่ะ
นะครับถ้าคุณออยกับคุณผู้ฟังจำได้เนี่ยตอนที่จัดอีเวนต์เปิดตัวนโยบายนี้ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเอานโยบายนี้มาฆ่าก้าวไกลในการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วคุณเศรษฐาในฐานะแคนดิเดตนายกนะครับตอนนั้นขายภาพความเป็นมือเศรษฐกิจ ก็ประกาศนโยบายนี้บนเวทีด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าคุณเศรษฐาทำนโยบายนี้ไม่ได้นะครับคุณเศรษฐาอาจจะยังเป็นนายกได้
ค่ะ
แต่ก็จะเป็นนายกที่ไม่มีเครดิตทางการเมืองไม่มีใครยอมรับนับถือ นะครับถ้าอยากจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็คล้ายๆกับยุคสมัยท่านพลเอกชวลิตเมื่อปี 40 นะครับที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีจริงแต่ตอนนั้นเนี่ยเรามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ไม่มีใครเชื่อมั่น
ค่ะ ค่ะ
ในการทำงานของรัฐบาลสุดท้าย ท่านก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไป นะครับแต่ตอนนี้คุณเศรษฐาเนี่ยแม้ว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกได้นะครับเพราะเพื่อไทยก็ยังไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นแต่คุณเศรษฐาก็จะเป็นนายกซึ่งคนก็ไม่ได้จดจำอะไรนะครับเสียเครดิตทางการเมืองไปครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าสำหรับทางคุณเศรษฐาแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยสามารถที่จะอยู่ครบ4ปีไหมคะอาจารย์ ค่ะก็อย่างที่ ท่านอาจารย์นั้นได้บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายๆคนก็เลยมองว่าอ้าวพอในเรื่องของเงินดิจิทัลกลับมาแล้วเริ่มมีการพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วทางรัฐบาลของคุณเศรษฐานั้นจะว่าอย่างไรถึงแม้ว่าทางคุณเศรษฐานั้นจะออกมายืนยันเกี่ยวกับในเรื่องของเงินดิจิทัลนั้นก็ตามแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงนักวิชาการเนี่ยก็มองว่าในเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยทำลำบากนะถ้าเกิดเป็นในมุมมองของทางด้านเศรษฐกิจแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมในมุมมองของนักวิชาการเกี่ยวกับในเรื่องของพวกในเรื่องของการเมืองนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็มองว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ยากลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะทางคุณเศรษฐานั้นก็ต้องทำให้ได้เพราะว่านโยบายนี้ถือได้ว่าเป็นนโยบายหลักของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันดูแล้วค่ะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยนโยบายนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทำได้หรือไม่แต่ว่าเดี๋ยวออยเนี่ยจะถามอาจารย์อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งประเด็นซึ่งถือได้ว่าร้อนแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือประเด็นของการยุบพรรคก้าวไกลค่ะอาจารย์
ครับคุณออยครับสวัสดีครับโทษทีนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะขออภัยอย่างสูงค่ะ
ที่ ครับผมได้ครับเมื่อกี้ผมขออนุญาตจบแค่ว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ยังไม่พร้อมจะเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออย
นะครับเพราะเลือกตั้งวันนี้ก็แพ้ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวออยขออนุญาตต่อในอีกประเด็นหนึ่งเลยนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้ครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยก็คือว่า
ครับผมครับ
ในการยุบพรรคก้าวไกลอะค่ะอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ฮะไม่มองยังไงฮะก็ยุบแน่นอนครับผมชัดเจน
ค่ะ ยุบแน่นอนชัดเจนเนอะ
ครับแน่นอน แล้ววันนี้กกต.ก็ทำอย่างที่พูดไว้จริงๆว่าพร้อมที่จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญภายเร็วที่สุด2วัน
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ช้าที่สุดใน1สัปดาห์นะครับนี่แค่เปิดมาทำงานวันจันทร์ก็ยื่นแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
มีการยุบพรรคการเมืองเนี่ยบ่อยมากเลยค่ะอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์คิดว่าในการแก้ไขในการยุบพรรคการเมืองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาการเมืองไทยได้จริงหรือไม่แล้วมีวิธีไหนที่
ครับ ครับ
สามารถที่จะแก้ไขปัญหาการเมืองไทยได้นอกจากการยุบพรรคคะอาจารย์
ครับ ครับผมจริงๆแล้วการยุบพรรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องส่งเสริมสนับสนุนนะครับเพราะพรรคการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากศรัทธาของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชาวบ้านเขาไม่ศรัทธาพรรคนั้นก็ล้มหายตายจากไปเองนะครับผมเนี่ย
ค่ะ
พูดมาตั้งนานแล้วว่าผมไม่ได้เห็นด้วยเลยกับพระราชบัญญัติพรรคการเมือง
ค่ะ
นะครับอันนี้ประเด็นที่1ก่อนประเด็นที่2ถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าไม่ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกด้อมส้มทั้งหลายจะทำยังไง
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าก็มีทางเดียวครับก็ต้อง ยึด วุฒิสภาให้เป็นสวสีส้มให้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสวสีส้มเนี่ยสวคือต้นกำเนิดของกรรมการองค์กรอิสระ
ค่ะ
ครับถ้าสวเป็นสีส้มกรรมการองค์กรอิสระก็เป็นสีส้ม
อืม
หรือถ้าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่พรรคก้าวไกลยื่นไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องการเสียงสวสนับสนุนอย่างน้อย70เสียงก็คือ1ใน3
ค่ะ
ถ้าพรรคก้าวไกลสามารถยึดสภาสูงเป็นสวสีส้มได้ในปัญหานี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ นะครับแต่ถ้าพรรคก้าวไกล
อืม
ไม่สามารถนะครับด้อมส้มทั้งหลายไม่สามารถ ยึดสภาสูงได้ก็จะถูกยุบพรรคไปเรื่อยๆนะครับ ยุบพรรควนไป นะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเครื่องมือทางกฎหมายซึ่งบรรดาพรรคก้าวไกลก็ทราบดีว่านี่คือ
ค่ะ
นิติสงคราม
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดจะหลุดจากสงครามนี้ได้มีทางเดียวครับพวกด้อมส้มทั้งหลายก็ต้องยึดสภาสูงเป็นสวสีส้มให้ได้อันนี้คือทางเดียวครับ
ค่ะ อันนี้นี่เราดูไปแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการละครเลยนะคะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นพรรคพวกใครพรรคพวกมัน
ครับ
ปัญหาของการเมืองไทยเนี่ยมันัดูเหมือน
ม นเป็นความจำเป็นครับ
ค่ะ
มันเป็นความจำเป็นเพราะว่างี้ครับเพราะว่า ถ้าไม่สามารถยึดสภาสูงได้เนี่ยก็แก้ไขรัฐก็ไม่สามารถจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นธรรมได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยตามกติกาเนี่ยนะครับนอกจากจะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยต้องมีสวสนับสนุนอย่างน้อย1 ใน 3นะครับ
อื ม
คือผมเข้าใจดีฮะคือจะชอบไม่ชอบนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าด้วยวิธีการเนี่ยวันนี้
ค่ะ
มันทำให้บรรดาพลพรรคคนรักสีส้มเนี่ยนะครับก็จะต้องส่งคนเข้าไปเป็นสวให้ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าประชาธิปไตยภายใต้ของคำว่าไม่ประชาธิปไตยในของการเมืองไทยอาจารย์คิดเห็นคำนี้อย่างไรบ้างคะและเมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะเป็นประชาธิปไตยจริงๆสักทีคะอาจารย์
ครับ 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 ผมคิดอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเรา
ค่ะ
นะครับอย่างกรณีของ FC ของด้อมส้มเนี่ยนะครับผมคิดว่ากลางปีนี้จะมีการเลือกสว
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นพวกด้อมส้มทั้งหลายก็อย่าเอาแต่บ่นนะครับสิ่งที่ท่านต้องทำคือว่าท่านต้องส่ง
ค่ะ
นะครับหรือด้อมส้มทั้งหลายก็ต้องไปสมัครเป็นสว นะครับเพราะนี่คือกติกาที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับท่านต้องเข้าไปเป็นสวเพื่อปรับปรุงแก้ไขหรือเลิกกติกาที่ท่านเห็นว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
มองไม่เห็นทางอื่น เพราะว่าต่อให้ท่านเป็นรัฐบาลต่อให้ท่านมีสสถึง500เสียงท่านก็ตัดวงจรการยุบพรรคท่านไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าจะชอบไม่ชอบเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งในทางหลักการแต่ว่าโดยกลยุทธ์เนี่ย ท่านจำเป็นด้อมส้มทั้งหลายจำเป็นต้องยึดสวให้ได้
ค่ะ
เพราะถ้าท่านยึดสวได้ท่านจึงจะสามารถมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากได้
อืม
นะถ้าท่านยึดสวได้ ความเป็นธรรมที่ได้จากองค์กรอิสระมันถึงจะเกิดแต่ถ้าท่านยึดสวไม่ได้สิ่งที่ผมพูดไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องสวค่ะอาจารย์มองอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกสวที่จะมีใหม่ในชุดนี้
ครับ ครับ ครับผมก็คิดว่าการเลือกสวในรอบนี้มีความคึกคักนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเท่าที่ทราบจากกกต.มาก็เห็นว่ามีคนอยากจะสมัครเนี่ยก็เกิน 200,000 300,000 ไปแล้วก็ถือเป็นเรื่องดีแต่ยังน้อยเกินไปนะครับจะต้องเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ อืม
ผมเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะ ทำให้บรรยากาศเลือกตั้งให้เลือกสวเป็นไปด้วยความคึกคักผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นสัก 500,000 คน นะครับแล้วก็วันที่
ค่ะ
20 มีนาคมนี้วันพุธนี้นะครับถ้าท่านไหนสะดวกก็ไปเจอผมได้ที่สโมสรทหารบกตั้งแต่
ค่ะ
9 โมงเช้า
ตั้งแต่9 โมงเช้าเลยใช่ไหมอาจารย์
นะครับก็จะมีการครับก็จะมีการพูดคุยกันเรื่องสวสีส้ม
ค่ะ
นะครับคำว่าสวสีส้มไม่ได้แปลว่าพรรคก้าวไกลเขาส่งลงสมัครเพราะเขาส่งไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนประเทศนะครับเราต้องเริ่มจากตัวเราเราลงมือทำได้ด้วยตัวเราเองครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ต้องไปเจออาจารย์ค่ะอันนี้ต้องเป็นโครงการดีๆที่น่าไปมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับใช่ครับสโมสรทหารบกครับ แต่9 โมงเช้าครับผมครับผมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะออยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ที่คุยข่าวบรรณวิทย์นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ กราบขอบพระคุณมากเลยครับคุณปอย ได้ครับ ได้ครับ ครับครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ กฎกติกาแล้วก็ในเรื่องของรัฐธรรมนูญได้นะ เพียงแค่ อาจารย์ให้ความเห็นว่าทางด้อมส้มก็ต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของสวแต่ว่าก็อย่างที่บอกกันไปนะคะคุณผู้ชมว่าในการยุบพรรคของทางพรรคก้าวไกลเนี่ย มีอย่างแน่นอน ทีนี้ ทางพรรคก้าวไกลเองหลายๆคนก็อาจจะห่วงในเรื่องของทางพรรคก้าวไกลแต่ไม่เป็นไรค่ะทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ได้มีในส่วนของในเรื่องของแนวทางแล้วก็มีการเตรียมตามขั้นตอนไว้หมดแล้วรวมถึงในเรื่องของพรรคใหม่ก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วซึ่งดูเหมือนกับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีการเตรียมการกันพอสมควรนะคะในขณะเดียวกันค่ะในเรื่องของเรตติ้งต่างๆนะคะที่ได้ไปเจอกันที่จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าคุณทักษิณนั้นจะเรียกได้เป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลของทางพรรคเพื่อไทยและของการเมืองไทยแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้แล้วก็การลงพื้นที่ ในช่วงจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นได้แล้วนะคะว่าไม่สามารถที่จะเรียกเกี่ยวกับในเรื่องของเรตติ้งได้จริงนะคะทีนี้ออยอยากจะชวนทุกคนนะคะให้ติดตามว่า อีก4 ปีการเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไรรวมถึงทางอาจารย์เองก็ได้ให้ความเห็นไว้เหมือนกันนะคะว่าในการยุบพรรคนั้นมันไม่ได้เกิดผลดีเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการเมืองไทยแต่การยุบพรรคสีส้มหรือพรรคก้าวไกลในครั้งนี้มันมีเหตุและผลของมัน และก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมวันที่ 20 มีนาคมที่จะถึงนี้ จะเป็นการตัดสินเพราะว่าทางกกต.นั้นได้ยื่นเรื่องไปที่ทางศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่หลายๆคนก็บอกว่ายุบแน่นอนเนาะ